สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับก็ผม วันนี้คลิปที่ลงเป็นวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคมครับ 2567 ครับ แต่ณตอนนี้ที่นั่งอยู่เองคือค่ำคืนของวันพฤหัสที่ 1 สิงหาคมนะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อน ขอประมวลเหตุการณ์ต่างๆในรอบวันรวมถึงทั้งเบื้องหลังแมตช์อุ่นเครื่องนะครับที่ Arsenal แพ้ลิเวอร์พูลไปครับลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ <laughs> โอ้โห จุดพลุฉลองกัน <laughs> ก็ขอให้เป็นเต็งหนึ่งนะขอให้เป็นเต็งหนึ่งก็เอาใจช่วยเอาใจช่วย <laughs> นะครับ แล้วก็เบื้องหลังการ สิ่งที่เราได้เห็นนะครับ สิ่งที่ผมได้เห็น ซึ่งไม่รู้จะตรงกับพี่น้องไหมนะจะตรงกับใครบางคนไหมสิ่งที่ได้เห็นหลังเกมนี้นะครับ ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างรวมทั้งบทสัมภาษณ์ของพี่มิเกลอาร์เตต้าด้วยนะครับ ก่อนที่จะ ไปเริ่มกันก็นี่ขายของเม็ดฟูแดงเลยลิตครับโอ้กราบขอบคุณพี่น้องนำหนุนกันมาเรื่อยๆทุกวันกำลังใจมีมาทุกวัน <laughs> แต่ขอเพิ่มทุกวันก็ดีนะครับ ก็ เอาที่ไหวเอาที่สะดวกครับท่านใดที่ไม่สะดวกในเรื่องของสนับสนุนสินค้าก็ดูคลิปกันยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณาโฆษณาจะเป็นสินค้านู่นนี่มั่งก็ถือว่าดูกันไปอุดหนุนเขา <laughs> นะเราอาจไม่ได้อุดหนุนเขาแต่เราอุดหนุนเรื่องเวลานะครับก็นะช่วยๆกันอย่ากดข้ามโฆษณาดูกันจนจบแล้วกันนี่แหละครับเป็นช่องทางที่ช่วยTeeHuayโดยตรงเลยทีเดียวนะครับก็กราบขอบคุณไว้ทุกครั้งเลยนะครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงครับไร้สารการตกตะกอนนะครับไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นเลยละลายนี่ดูให้ดูทุกวันเมื่อเช้าไม่ได้กินนะเมื่อเช้าเป็นน้ำร้อนนะครับดูนะครับโหอุณหภูมิ เย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็ 100% เลยเห็นไหมสีอัมพันธ์จริงๆแล้วไม่ใช่อัมพันธ์เด็ก สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะสีทับทิมเนาะ สีดูแบบน่ารับประทานมากนะครับก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของร่างกายครับช่วยดูแลอวัยวะภายในช่วยปรับสภาพความสมดุลช่วยเติมความสดชื่นให้เราดูดีจากภายในสู่ภายนอกครับ1หลอด20เม็ดครับ620 บาทส่งทั่วไทยไปเลยนะครับผม เม็ดฟูแดงเล็กครับหรือบูมรีแนกนั่นเองครับ650 บาทนะส่งทั่วไทยครับผมนี่ก็จะขออนุญาตจัดหน่อยอันนี้เป็นก่อนนอนเห็นไหมผมจะก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะครับคืนนี้ก่อนนอนก่อน แต่คลิปลงเช้านะคลิปลงเช้า มันชื่นใจอ่ะ ใช้คำว่าชื่นใจเปลืองมาก แต่มันชื่นใจจริงๆนะลองไปทานได้พี่น้องหลายท่านลงไปแล้วโอ้โหอุดหนุนมาเมื่อกี้พี่น้องอุตรดิตถ์ก็ ทักทายมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เบื้องหลังนะครับหลังจากที่เราแพ้ไป2-1นะเราลงสนามไปนะครับมีคาจาคอบไฮเป็นผู้รักษาประตูครับเบนไวท์จะคุปปีออจับคู่กับกาเบรียลมากันเดียสครับแบ็กซ้ายเป็นพี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก สงสัยพี่สล็อตคงโทรหาป่าครอป โทรหาป่าครอปเฮ้ยจะเล่นกับ Arsenal เล่นยังไงดีป่าครอปเขาบอกว่าไงป่ะ เจาะทางขวาเจาะทางขวา <laughs> พี่สล็อตก็เลยเจาะแม่งทางขวาเลยเอาใครลงดีซาร่านั่นแหละของแสลงทิงโก้มัน <laughs> ขำๆขำๆนะครับแล้วก็กองกลางก็มีพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับมาตินเอเดนการ์ดแล้วก็พี่ข้าว คายฮาวเวิร์ดนะครับพี่ข้าวอยู่ลอนดอนยังเที่ยวอยู่เดี๋ยวคงจะกลับมามีลิสโดซันทางขวาทางซ้ายเป็นกราเบียนมาตินเนลลี่ครับและก็คราเบียนเชซุสนะก็ ถือว่า เกือบจะครบทีมนะครับแล้วก็ เราในครึ่งหลังเนี่ยเราเปลี่ยนเอาลิสเนลสัน เอาพี่ทอสซาลงมา ฟาโวเวล่าลงมาครับ อีธานเนเวนเนลี่เอาลงมาแทนคายฮาวเวิร์ด ตัวของลุยส์สเกลลี่ก็ลงมาแทน โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกเอ็ดดี้แกเทียได้ลงมายืดเส้นยืดสายนะครับเตรียมบินมานะครับหลังจากกลับไปอังกฤษงวดนี้ก็คงจะ เตรียมบินที่ใครได้เห็นเมื่อเช้านี่เห็นเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนั่นอาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายของเอ็ดดี้เอ็นเกเทียในชุดสีเสื้อ Arsenal นะครับพี่จอร์จินโญ่ลงมาแทนพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับแล้วก็ไอเดนเฮเวนลงมาแทนกราเบียนมากันเยสแล้วสุดท้ายก็คือตัวของโจนิโคลส์นะครับลงมาแทนพี่เสือเบนไวท์ ก็อย่างที่เห็นครับเราแพ้ไป2-1นะเสียไปก่อน2ลูกแล้วก็ได้คืนมาจากคลายฮาวเวตโดยพี่กัปตันเรนการ์ดเป็นคนแอสซิสต์นะครับสิ่งที่ได้เห็นคืออะไรอันน่าสิ่งที่ได้เห็นคืออะไร ผมบอกตั้งแต่ต้นนะเห็นไหมตั้งแต่เราชนะบอร์นมัธรวมถึงเราชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่ได้กระดีกระด้าอะไรเลยก็แค่ขอให้ นักเตะเราได้ลง อย่าง ครบถ้วนและก็ที่สำคัญคืออย่าให้มีการบาดเจ็บขออนุญาตปรับ แอร์นิดนึงมันขึ้นไปไหนเนี่ย นะขออย่าให้นักเตะของเรามีอาการบาดเจ็บนะครับขอแค่นั้นจริงๆส่วนเรื่องผลการแข่งขันเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่สี่เลยแต่รูปเกมอะไรที่เราอยากจะลองดูต่างหากเพราะหนึ่งนักเตะเพิ่งจะเข้าค่ายนักเตะเพิ่งจะได้ ออกแรง ถามว่าความฟิตจะเต็มร้อยไหมมันคงไม่เต็มหรอกนะ ประมาณนึงถ้าเผื่อมุดเต็ม10ก็คงจะมาสัก 7-8 7-8 อย่างนี้สังเกตไหมเวลาถึงเวลาก็จะเปลี่ยนเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะมาให้กล้ามเนื้อมันทำงานเต็มที่ครับเราได้เห็นยูเลียนทิมเบอร์พร้อมกับริคาโดคาราฟิโอลี่นั่งอยู่ข้างสนามแล้วนะครับและสำคัญ อันนี้ชัดเจนเป็นประโยคแรกที่อยากจะพูด คงจะคลายความสงสัยนะครับ ว่าทำไม หน้านะสำคัญมากเลยยังไม่เอาหน้าทำไมถึงไปเอาแบ็กซ้ายมา นี่คือคำตอบในเกมนี้ที่เห็นไหม เห็นไม่เห็น เม้นมานะครับรู้สึกไงเม้นกันเข้ามานะ ตรงอย่างที่ผมไหมไม่ตรงไม่ตรงตรงไหนแย้งมาพูดคุยกันนะครับนี่คือเหตุผลที่พี่ต้า ไปเอาริคาโดมาเพื่อยังไงครับวันนี้เราเห็นไหมลูกที่เสียเหมือนเดิม เหมือนเดิม มันเป็นจุดอ่อนที่เราเผยให้คู่แข่งได้เห็นก็คือทางแบ็กซ้ายของเรานี่แหละอันนี้ไม่ได้ขิงไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับให้รูปเกมให้ เห็นกันเองอย่างนี้ดีกว่า นี่คือคำตอบครับที่ทำไมไปเอาคาราฟิโอลี่มา เห็นแล้วใช่ไหมผมคงไม่ขยายผมคงไม่ขยี้แล้วนะเอาตามนี้ละกันไม่อยากจะไปอะไรคนอื่นมากมายนะครับแต่ผมเห็นนี่แหละคือคำตอบ เพราะว่าคุณมีแผลอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเอา ไปอุดซะ ให้มันแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่ทีมลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เห็นในพรีเมียร์ลีกเขาเห็นหมด ขนาดเราที่เป็นคนดูอ่ะเรายังเห็นอ่ะและคนที่เขาโอ้โหมีศาสตร์มีศิลป์การทำทีมเขามีหรือจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นนี่แหละครับไอคนที่บอกว่าโอ้โหซื้อมาทำไม ปิดปากนะ คงรู้แล้วนะคงเข้าใจแล้วนะ <laughs> นะ trust in process ครับให้เข้าใจคำนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำมันมีเหตุมีผลมีเหตุผลและก็มีเหตุที่มารองรับว่า ทำไมเพราะอะไร นี่คือคำตอบนะหนึ่งนะครับรูปเกมเราอาจจะเป็นรองครับเราอาจจะขึ้นเกมลำบากเพราะว่า ให้เห็นความต่าง ระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองถ้าเราหลับตานึกนะครับตัวจริงของเรากับชุดที่ลงเนี่ยมันจะคนละชุด หลับตานึกนะ ถ้าผมนะผมนึกนะหลับตานึกนะดาวิดไลย่าเบนไวท์มากันเยสซาลิบาคาราฟิโอลี่หรือยูเลียนทิมเบอร์ นะครับ พี่หมึกโทมัสปาเตพี่ข้าวดิแกนไลซ์มากัปตันโอเดนการ์ดบูกโยซาก้าคลาฮาแวตและกาเบรียลมาเตลี่หรือเลโดทัสซานี่คือชุดตัวจริงที่ถ้าเผื่อตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานี่คือชุดตัวจริงก่อน นะนี่คือ11คนแรกเลยที่น่าจะแต่วันนี้ที่ดูครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่า ขุมกำลังนักเตะสำรองของเรา ยัง ไม่ดีพอพูดตรงๆ <laughs> พูดแบบพูดตรงๆไม่แบบไม่อ้อมค้อมนะเราเห็นได้เลยครับทั้ง ยาคุปนะยาคุปก็ยังจะต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาอีกเยอะพี่ชินโก้คงจะต้อง นะถ้าอยากจะมีตำแหน่งอยากจะได้ลงเล่นก็ต้อง งัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกลเม็ดเด็ดพายของตัวเองรีดออกมาไม่งั้น สำรอง แน่ๆ <laughs> นะครับในขณะที่ลิสเดอร์สันฟาวิโอวิเอล่า เอาอย่างที่เห็นนะยังไม่ใช่แต่ก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะเป็นเพียงแค่ การเล่นที่อาจจะไม่เต็มร้อยอาจจะเล่นถึง 70-80% นะเดี๋ยวกลับไปคงจะไปเคี่ยวกรำกันต่อนะคงจะไปเคี่ยวกรำกันต่อเราเห็นแล้วได้ชัดเลยนะครับนักเตะของเรา ไม่ใช่บอลแพ้แล้วมาอย่างนี้แต่ว่ามันมีทรงมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้น ตอนนี้ นักเตะจะต้อง speed เลยนะครับ ฟาวิโอวิล่าเป็นคนหนึ่งที่พี่กับพี่ต้าบอกเลยบอกว่าเขาจะให้โอกาส เจ้าหนูไอ้เจ้าผอมเนี่ยเวียร่าลงเล่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ลงแล้วสิ่งที่คุณทำมันต้องมากกว่านี้ มันต้องมากกว่านี้นะครับ อีกพอยต์หนึ่งที่ผมเห็นแล้วมันขัดตาเอาความคิดผมนะ ผมว่า คลายฮาวเวิร์ดยังไงคงจะต้องเป็นหน้าเป้าครับ คลายฮาวเวิร์ดยังมาเล่นหมายเลข8ไม่ได้ไม่ใช่อ่ะ วันนี้พี่ต้าเอา คาเบนเจซุส เป็นหน้าเป้าและคลายฮาวเวิร์ดมายืนเป็นหมายเลข8นะมายืนเป็นหมายเลข8ซึ่งถามว่า ใช่หรือไม่ ปรากฏว่าหายไปทั้งคู่อ่ะ พี่กาเบนเจซุสก็เก็บบอลไม่ได้นะคลายฮาวเวิร์ดมายิงประตูไล่มา1-1-2ก็จริงแต่ว่าทั้งเกมก็แทบจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ กลายเป็นว่าตำแหน่งที่เหมาะเจาะที่สุดของคลายฮาวเวิร์ดณตอนนี้ความเห็นผม เก็บบอลดีฉีกตัวประกบได้จับบอลแรกดีนะวิ่งหาพื้นที่ได้ดีนะครับ พิงกองหลังแย่ง บอลกับกองหลังได้ดีดีกว่าคลาเบียนเชซุสอันนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงใครที่เห็นต่างก็เม้นกันเข้ามาผมยังบอกเลยบอกว่าคลาแวต ไม่ควรจะมาเล่นในตำแหน่ง หมายเลข8เขาเป็นตำแหน่งหมายเลข9 ไม่รู้นะก็หรือวิต้าอาจจะลองก็ได้ก็อย่างที่บอกครับบอลหนึ่งเครื่องก็จะลองซ้ายลองขวาลองผิดลองถูกซึ่งไม่ผิด นะพึ่งไม่ผิดแต่เราคนมุมมองว่าเราก็มองกับมุมของเราอะว่าเอ๊ะมันอย่างนี้มันอย่างนี้นะนะครับก็ไม่รู้จะตรงไม่ตรงนะคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นออกมองไม่เห็นเหมือนผมก็ได้เพราะนั้นก็ ดีกว่านะอีธานโนเวเนลี่ลงมาโอเคสักกว่า ใช่ป่ะนะ กาเบรียลเจซุสจะต้องเบ่งพลังอะไรมากกว่านี้นะครับจะต้องเบ่งพลังมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เราก็มีข่าวแล้วก็วันนี้เกือบจะ 100% แล้วนะครับพี่เทพโรมาโน่ลงมา here we go แล้วนะในรายของมิเคลเมริโน่นะครับ เมริโน่ จากริวโซซิดัด จะมาตรวจร่างกายเราภายในอาทิตย์หน้าและพร้อมกับเปิดตัวเลยนะครับพร้อมกับเปิดตัวเลยเพราะนั้นในศึกเอมิเรตครับที่เราจะต้องเจอกับ เราเจอกับลิเวอร์คูเซ่นก่อนใช่ไหม วันที่8เราเจอลิเวอร์ก่อนเนาะ นั่นแหละเราอาจจะได้เห็นนะครับแล้วก็น่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของ มิเกลโมริโนซึ่งไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับส่วนในรายของ คาราเฟลลี่เดี๋ยวพอไปถึงตอนนี้ก็คงจะกลับแล้วคงจะมีเป็นถ่ายรูปอีกช็อตหนึ่ง เพื่อเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ ในการที่เป็นนักเตะ Arsenal มันเป็นประเพณีแหละจะต้องไปถ่ายที่สนามเอมิเรต นะเพราะว่าล่าสุดยังถ่ายที่สนามฝึกซ้อมอยู่ที่อเมริกาอยู่เดี๋ยวพอไปก็คงจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับก็คงประมาณนี้นะหลายคนบอกว่าโหขนาดนี้เราเอาชุดนี้นะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เป็นชุดสำรองเรายังเจาะไม่เข้า อย่าไปซีตอนนั้นอย่าไปซีในภาพรูปเกมที่เห็นนะครับเอาเราดูเป็นแค่ระบบรู้แค่เป็นคนๆไปดีกว่าเรื่องผลเรื่องการมองอย่างเงี้ยวันที่เราชนะแมนยูผมยังไม่กระดีกระดาอะไรเลยเพราะว่าอะไรมันก็แบบลองของเขาก็ลองเราก็ลองอ่ะนะเพียงแต่ว่าเราลองแล้วมันโอเคกว่าเพราะนั้นสิ่งที่ต้าจะได้เห็นเขาก็ต้องนำไปปรับปรุงครับใครพร้อมจะไปต่อใครที่แบบยังลังเลก็ตัดสินใจได้เลย ถูกป่ะ คนที่แบบจะยังไงก็ผมว่าบางคนก็ควรจะขายนะครับเอาพูดตรงๆพี่มิเกลต้าครับกล่าวหลังจากให้สัมภาษณ์หลังจากที่ อุ่นเครื่องส่งท้ายนะเรา บอลบัสเราก็ชนะจุดโทษจะมาเสมอในเกม เราก็ชนะจุดโทษมา ชนะแมนยูในเกม แล้วก็แพ้จุดโทษไอ้จุดโทษนี่ไม่นับนะถือว่าแบบสบายๆเมื่อเช้าเราก็นึกว่าเฮ้ยจะยิงจุดโทษเว้ยปรากฏว่าไม่มีนะเมื่อเช้านี้ก็ต้องไล่ดูใน ช่องของลิเวอร์พูลทีวีนะครับนะ ช่องอื่นเขาไม่มีถ่ายทอดก็ต้องไปดูของลิเวอร์พูลทีวีก็ไม่เป็นไรเราก็นึกว่ามีจุดโทษแล้วเปล่าวะเอาปรากฏว่าไม่มี ไอ้คราวนู้นนึกว่าจบแล้วแม่งมีจุดโทษไอ้ครั้งนี้นึกว่าจะมีจุดโทษมันไม่มีอะไรของมันวะ นะก็พี่ต้าก็บอกเลยบอกว่า ผู้สื่อข่าวถามบอกว่าเป็นไง ในฐานะผู้จัดการ Arsenal กับ ที่ผ่านมานะครับพี่ตาบอกว่ามันมีหลายเรื่องหลายราวมากแล้วมันยากที่จะตอบนะว่าผมจะรู้สึกไงนะครับแต่สิ่งที่จะต้องทำกับทีมก็คือเรื่องของการสร้างความสม่ำเสมอ นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆความสม่ำเสมอกับทีมควรจะต้องมีอยู่ตลอดเวลา 100% นะครับเรากำลังพัฒนาทีมให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น เพราะตอนนี้มี อะไรนะเขาเป้าหมายก็100 กว่าแต้มใช่ไหมที่วันนั้นบอกไปอ่ะ <laughs> 100 กว่าแต้มนะเพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่จะเป็นถูกเด็กตบ หรือถูกเด็กไปให้เด็กตบหรือไปถูกเด็กมาตบถึงที่จะต้องไม่มีอีก จะต้องไม่มีอีกฤดูกาลที่แล้วที่เราพลาดคือเราชนะบิ๊กซิกเราชนะทีมใหญ่โอ้เราแต่เราไปพลาดถูกเด็กตบ <laughs> ถูกเปล่าเพราะนั้นมันต้องไม่มีครับ มันต้องไม่มีอย่างนี้แมนซิตี้เขาอาจจะพลาดกับทีมใหญ่นึกออกป่ะ เขาพลาดกับทีมใหญ่จะแพ้นู่นแพ้เราเสมอนู่นนี่แต่ทีมเด็กพี่แกตบเรียบไม่ว่าที่ไหนทีมใครไม่สนกูไปตบเรียบนี่คือข้อแตกต่างนะครับ เรากำลังพัฒนาในระดับการเล่นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆและเราพยายามที่กำลังทำอย่างหนักจริงๆนะครับแล้วก็ผู้ข่าวถามว่าแล้วตัวของพี่ต้ามีการพัฒนาอะไรบ้างตลอด 3-4 ปีที่อยู่กับ Arsenal เนี่ย เขาบอกว่าอย่างแรกเลย <laughs> เขารับมือกับคำวิจารณ์ได้อย่างดีมากๆนะครับ ช่วงแรกๆเขายอมรับนะว่าคำวิจารณ์อะไรต่างๆมันถาโถมเข้ามาแล้วมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกันมนุษย์อะเนาะมนุษย์อะเจอ ด่านู่นบูลลี่นี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโค้ชเซินเจิ้นมั่งของป๊อปเป๊ปมั่งของก๊อปอะไรอย่างเงี้ยก๊อปทำเหมือนมั่งซึ่งตอนนั้นเขาต้องสลัดคราบเงาความเป็นมือขวาของเป๊ปไม่ออกเนี่ยพอมาอยู่ Arsenal ก็บอกไอ้ ของปลอมสุดท้ายเขาสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้เขามาลุ้นแชมป์กับเป๊ปได้ใน2 ปีสุดท้ายแบบเป๊ปเหนื่อยอ่ะยอมรับว่าเป๊ปเหนื่อยอ่ะนะครับ เขาบอกเลยว่าเขารับกับคำกับเสียงวิจารณ์กับสิ่งอ่านได้มากมายและสิ่งที่เขาจะพัฒนาก็คือ จะต้องพัฒนาตัวเขาเองกับทีมให้มันมากกว่านี้นะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยเขาจะต้องมองให้เป็นพลังงานด้านบวกให้หมด สิ่งต่างๆเนี่ย เขาจะต้องมองเป็นพลังด้านบวกให้หมดไม่ว่าจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่มันรู้สึกมันไม่ดียังไงลูกเขาก็ต้องปรับไอ้ตรงนั้นน่ะให้เป็นพลังด้านบวกให้เขาให้ได้เพราะว่าถ้าเปิดเป็นพลังด้านลบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย พลังด้านลบมันจะรุนแรงมากๆนะครับนี่คืออย่างนี้ ผู้ข่าวถามถึงเรื่องของสภาพความพร้อมของทีมในเวลานี้หลังจากที่จบ3แมตช์ในช่วงของ pre-season ที่อเมริกานะครับ พี่ต้าบอกว่าผมว่าเรามีความพร้อมที่ดีนะ เราลงเล่นเกมที่มีการแข่งขันในระดับสูงนะครับคือเราอุ่นเครื่องกับเลตันโอเรียนทีมเดียวที่เป็นทีมแบบค่อนข้างจะอ่อนกว่านอกนั้นก็ทีมระดับเดียวกันนะในพรีเมียร์ลีกหมดเลยทั้งบอร์นมัธแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลเดี๋ยวไปเจอนะแชมป์บุนเดสลีกาเลเวอร์คูเซ่นอีกแล้วก็ไปเจอโอลิมปิกลียงทีมแกร่งจากฝรั่งเศสก็ถือว่า เฮ้ยก็เป็นการทดสอบทีมได้ดีนะ วันนี้เป็นเกมที่ทดสอบที่แข็งแกร่งมากยอมรับว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากครับผมคิดว่าตอนเกมนี้เราเริ่มต้นได้ดีนะ 6-7 นาทีแรกเราควรจะนำและสัก 2-0 เขาพูดนะแต่หลังจากนั้นสิ่งที่เราสูญเสียไปคือการ control บอลครับ เราสูญเสียการควบคุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เราทำไม่ดีพอคือเราปล่อยให้เขามีพื้นที่มากเกินไป ปล่อยให้มีพื้นที่มากเกินไปซึ่งพื้นที่เหล่านั้นมันเป็นพื้นที่โคตรอันตรายเลย ซึ่งเราก็เห็นนะ <laughs> พื้นที่ตรงไหน <laughs> ไม่อยากไปขยี้แล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมไอ้นั่นอีกนะครับแล้วก็เราปล่อยให้เขาอยู่ในพื้นที่อันตรายมากขึ้นไปครับแต่ว่าในครึ่งหลังเราทำได้ดีแล้วก็เราก็ควรจะได้อะไรมากกว่านี้นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ผมว่าการที่เจอกับลิเวอร์พูลน่ะ ด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยชื่อชั้นด้วยคุณภาพของทีมอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่นักเตะหลายๆคนน่าจะได้อะไร เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกน้องๆวัยรุ่นนะเราได้เจอมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและเราเจอกับสถานการณ์ที่ยากในการลงเล่นแล้วก็ได้อยู่ท่ามกลางกับแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมเพราะนั้นผมพอใจครับผู้สื่อข่าวถามต่อแล้วบรรดาไอ้หนูน้องวัยรุ่นน่ะเป็นยังไงไอ้หนูน้องๆวัยรุ่นของคุณน่ะที่คุณปล่อยลงมากมายเลยและออก Arsenal พาเด็กวัยรุ่นมาเยอะนะครับเห็นไหมรุ่นพี่มี9คนน้องๆวัยรุ่นมาเป็น10อ่ะนะครับ ดาวรุ่งของทีมเป็นยังไงก็บอกว่าผมค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่ก็ ผมเสียดายที่บางคนได้โอกาสน้อยไปหน่อยผมอยากให้โอกาสผู้คนให้มากกว่านี้ครับแต่ว่าเราก็มีเวลาไม่มากพอเพราะว่าอย่างนี้ ถึงแม้พวกตัวผมพวกเราเนี่ยอาจจะไม่อุ่นเครื่องเรื่องซีเรียสเท่าไหร่นะแต่ตัวเขาเองในระดับคนที่เป็นผู้จัดการทำทีมและทำทีมอุ่นเครื่องแล้วเสือกแพ้เยอะๆมันก็ไม่ดีนะ รูปมวยมันเสียถูกว่าเฮ้ยโอ้โหบางทีมันไปถูกยิง4ลูกอะไรอย่างเงี้ยทีมแถวๆนั้นนะ <laughs> นะไปอยู่ที่ซึ่งอุ่นเครื่อง มันก็เป็นแค่อุ่นเครื่องแต่มันไม่ควรที่จะไปแพ้เยอะไงถูกป่ะ <laughs> เพราะนั้นมันก็พี่ต้าบอกว่าเสียเวลา เสียใจนิดนึงที่ว่าไม่ได้ให้โอกาสให้วัยรุ่นให้มันมีเวลามากกว่านี้เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับพวกเขา มีผลการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมครับมีความรับผิดชอบที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยมันเป็นสิ่งที่พวกเขาได้รับในการทัวร์ปีนี้หลายคนให้ความชื่นชมนะครับว่าพี่มิเกลต้าให้โอกาสเด็กๆพาไปทัวร์เพราะการไปพาไปทัวร์เนี่ย เด็กๆมันจะได้อยู่กับชุดใหญ่อ่ะหนึ่งเลยได้ซึมซับความเก่งได้เรียนรู้ต่างๆสองเป็นการ ปิดช่องว่างระหว่างวัย <laughs> ช่องว่างระหว่างเจน คุยกันพูดคุยกันนะพี่จอจินโยก็เข้าไปคุยกับน้องให้กำลังใจน้องนายเจ้าเฮฟเว่นพลาดเห็นไหมก็พี่จอเข้าไปตบไหล่เฮ้ยเข้าพูดคุยพี่บึงโทมัสปาเตก็แนะนำไอ้น้องทำพลาดก็ยื่นมือไปแตะมือเนี่ยประมาณนี้นะครับมันก็เป็นการช่วยลดช่องว่างนะครับเพราะนั้น พี่ตาบอกกันเลยเราพยายามให้เห็นนะครับว่าแต่ละคนควรจะมีโอกาสได้มากกว่านี้นะครับผู้สื่อข่าวถามไปถึงริคาโดคาลาฟิโอลีที่นั่งรออยู่ข้างสนามเขาดีแลนด์ได้นั่งดูก่อนอย่าเพิ่งรีบเลย <laughs> กล้ามเนื้อเพิ่งมาให้ตื่นตัวกับการซ้อมก่อนลงไป match fit เดี๋ยวจะเดี้ยงอ่ะใจเย็นนะครับ พี่ต้าบอกว่าตอนเนี้ย เราผ่านช่วงเวลามากมายที่มันวุ่นวายมันละ ก็เขายอมรับเลยนะว่าช่วงที่ผ่านมามันวุ่นวายจริงๆซึ่งเราก็ต้องกระวนกระวายนะ <laughs> ตัวของโค้ชเองเขาก็ต้องกระวนกระวายมันจะเอายังไงวะมันจะจบยังไงวะนะเขาก็อยากกันนะ เขาบอกว่าวุ่นวายมากก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องมาเจอกับเราเนี่ยแต่ว่า ตอนนี้เขามีอาการเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของ jet lag jet lag เมาเครื่อง jet lag ก็คือแบบ เรื่องปรับเวลาเอางี้ดีกว่า นะ ลงมาบนพื้นดินแล้วยังงงๆเวลาบางทีเวลากูนอนกูต้องมาเจอแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยก็เรียกอาการ jet lag ผมออกเสียงผิดป่าวะ <laughs> ผมไม่ผิดนะ นะครับก็เลยทำให้เขายังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมมากมายครับลงแค่ยืดเส้นยืดสายเป็น session เล็กๆยังไม่ได้ลงแบบเต็มระบบนะครับสำหรับคาราฟิโอลี่ที่เราได้เห็นภาพน่ะคือการแบบ session ใน สถานีแค่เล็กๆเท่านั้นเองยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยกลับไปลอนดอนเราจะเริ่มต้นกับเขาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้กันและกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับเรายังมีอีกมากเวลาอีกมากที่จะได้ ใช้ชีวิตร่วมกันในสำหรับในคาราฟิโอลีนะครับและสำหรับไคฮาแวร์ตเป็นไงที่ยิงประตูได้วันนี้นะครับเขาบอกว่าพี่ต้าบอกมันก็เป็นเรื่องดีแหละที่เขาเห็นไคฮาแวร์ตยิงประตูได้นะครับไม่ว่าใครยิงประตูได้ก็เขาก็จะดีใจทุกครั้ง การซ้อม ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมไม่ว่าจะซ้อมโกเล็กซ้อมโกใหญ่ยิงได้พวกคุณต้องดีใจ ฝึกไว้เขาบอกให้ฝึกไว้ให้มีความรู้สึกคุ้นชินยิงได้ไม่ว่าจะเป็นโกเล็กให้เฮ้ให้แบบให้ celebrate กันนะครับผมคิดทบทวนว่าก่อนว่า จะส่งเขาลงไหมเพราะว่า ต้องเรียนตามตรงว่าคาแวต ซ้อมไม่ครบ session <laughs> มีบาง session ที่ซ้อมไม่ผ่านเอาอย่างนี้กว่าเพราะนั้นความฟิตเขากำลังเพิ่งมาไงนะการที่จะลงทีมแต่ละทีมเนี่ย มันก็มีการซ้อมสถานีแต่ละสถานี ผ่านไม่ผ่านสถานีที่ผ่านไม่ผ่านก็ปรากฏว่าคายแวตยังไม่ค่อยได้ยังไม่ครบอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็แต่ก็เขาก็ดูในสนามได้แล้วก็กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีเพราะว่า ต้องยอมรับครับก่อนที่เขาจะมาหาเราที่อเมริกาเขาก็เตรียมร่างกายมาดีได้พอสมควรนะครับนี่ก็คือบทสัมภาษณ์หลักๆของพี่มิเกลเดต้านะแล้วก็ตอนนี้ก็ คงเที่ยวต่ออีกวันบัดแล้วก็ คงบินกลับ นะเพราะว่ามีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ครับอีกหนึ่งอาทิตย์ที่กลับมาลอนดอนเนี่ยมีอีกหลายเรื่อง ครับไม่ว่าจะเป็นขาออกทั้งเอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นกเตียรวมถึงทั้งลิสเนลสันว่าจะเอายังไงนะครับว่ายังไงขาเข้ามิเกลเมริโนค่อนข้างโอเค confirm แล้วนะครับฟาเบนหลุยเอายังไงนะเกียวเคเลสจะเอายังไง ใจเย็นเย็นนะใจเย็นตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ ประตูได้มาแล้ว แบ็คได้มาแล้วกองกลางอีกจะได้อาจจะได้ทีเดียว2คนเลยหรือเปล่าและก็หน้าเป้าที่เรารอแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากได้วิงอีกตัว วิงทางขวาอีกตัวสังเกตไหมพิต้าพยายามปั้นลิสเดลสันเป็นวิง 2-3 แมตช์น่ะ เข้าตาไม่เข้าตาพี่น้องตัดสินใจแล้วกันสังเกตไหมพิต้า ให้ลิสเดลสันวิ่งเป็นวิงขวา3แมตช์เลยใช่ป่ะลิสเดลสันลง3แมตช์เลยอ่ะ เหมือนเป็นการทดลองอ่ะทดสอบอ่ะว่าคุณสามารถที่จะมาแบกหรือจะมาทดแทนบูกโยซาก้าในกรณีที่ไม่อยู่ได้ไหมพี่น้องคิดดูแล้วกันว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็เราก็มองกันแบบตรงๆนะไม่มีการมาอวยมาอะไรกันเห็นยังไงก็บอกอย่างนั้นผิดถูกไงเดี๋ยวก็มาคุยกันในช่องแล้วกันก็คงประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับยอดไลค์ขอบคุณสำหรับการดูนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น Super Thanks รวมถึงสินค้าของTeeHuayโดยเฉพาะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับอย่าลืม650 บาทส่งทั่วไทยนะ20 เม็ดโอ้โหรับรองไปคุ้มนะคุ้มแน่นอนท่านจะรู้สึกเลยว่าท่านรู้สึกโอเคขึ้นมากมายเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับติดตามมาได้ทั้ง Facebook นะกฤตภาสเดี่ยวนิดนะครับแล้วก็ทางไลน์ถ้าเผื่อ อยากพูดคุยในเรื่องของสินค้าก็ทางไลน์นะครับ TONTCRAB ต้นครับอันนั้นคือติดต่อทางไลน์นะครับคุยเรื่องสินค้าแล้วกันนะประมาณนี้ครับก็โอเควันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยวันนี้ทำงานมาสุดท้ายนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จันทร์ได้หยุดยาวกันอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิโอ้ต้องนู่น <laughs> ลืมไปเร่งวันเวลาแล้วเกินเสาร์อาทิตย์นี้ยังปกติอยู่นะต้องนู่น9 10 11 12อันนั้นเนี่ยถึงจะไม่หยุดนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจให้เจ้าที่ พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับพี่น้องที่ยะลาก็ส่งข่าวมาตลอดว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบขอให้พวกท่านรักษาตัวเองนะครับระวังรักษาสุขภาพระวังร่างกายภัยเพศภัยอันตรายก็พยายาม save ตัวเองดีๆนะครับขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะเป็นกำลังใจให้จริงๆครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ครับผมก่อนไปขออีกทีนะ กระโดดหมดแก้วเลย เดี๋ยวเข้านอนสบายเลย คุณสุดยอดอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ